ไอ้สัตว์อย่างเหลือเชื่อเลยเฮีย
เรากลัวมันน้อยกว่าเราเยอะมันโดนเยอะจัดเลยเอามาในเลเวลได้แล้วศูนย์นะ
ลบหน่อยลบหน่อยลบหน่อย
กดยาตำรวจได้
ผมรอดแล้วผมรอดแล้วผมรอดแล้ว
ยิงตำรวจก่อนเลย
ไอ้ตำรวจเล่นยาก
ตอนตอนในเมืองเรื่องตอนในเมืองเรื่อง
ตำรวจอ่ะ
ยิงลวดหน่อยยิงลวดหน่อยยิงลวดหน่อย
กดมันไว้เลยกดมันไว้เลย
ล่วงหล่นล่วงหล่นล่วง
เออยิงมันเลย
มันเข้ามาตรงกูเนี่ย
คนที่เพิ่งรอดไปรวมในเบลเทเลไซนะคนที่เพิ่งรอดอ่ะ
ล่วงอีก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 
กดมันไว้เพื่อนออกได้ไหมน่ะ
ออกได้ไหม
ออกได้ไหมน่ะรถ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเข้ามาช่วยหน่อย
ได้ไหมเคส
โอ้แล้วมึงเข้ามาในนี้ทำไมล่ะ
หลบท้ายเพื่อนหน่อยหลบท้ายเพื่อนหน่อยหลบท้ายเพื่อน
เฮ้ยเราเอารถออกได้ป่าวะในเลเวลอ่ะ
ลงมาดิมึงลงมาได้ป่ะ
หมู่ย่ามันนะสาม
ไปออกแล้วออกแล้ว
ขึ้นหลังคาโอเคนะ
ไปไปไป
สวยบ๊อบ
บังได้แล้ว
ไปไปออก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 
ไหนมันอยู่ไหน
เดี๋ยวโดนจับเดี๋ยวโดนจับเดี๋ยวโดนจับ
มึงดูมันด้วยนะมันเนียนกับเรานะ
ฟรีนะออกก่อนออกก่อนเดี๋ยวโดนจับฟรีนะ
ดูมันด้วยดูมันด้วย
แล้วยิงล้อหน่อยดิว่างอ่ะมึงเจอตำรวจมึงยิงล้อเลย
สายได้นะเว้ยเคไกซุนมึงเอาแค่เซตนี้ให้ได้ก่อนอย่างอื่นค่อยทำไอ้เซตเลเวลล่างเนี่ยได้เยอะจัดเลย
เจอญาติมันอยู่สนามบินนะเป็นเป็น
ญาติมันหรอ
ใช่
มาเลยก็ล่อมาเลยถ้าเจอญาติมานะ
มันตามผมนะบ้างเต้นะผมกำลังล่อไปทางเลเวลเดซายนะ
มาเลยล่อไม้หมดเลยถ้าญาติมันเยอะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นมันน้อย
คันเดียวเองขี่
เลย
ว่าไง
อยู่ปะ
ว่าไงผมผมเคสผมเออแล้ว
มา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 
มันไม่ได้เยอะไอ้เหี้ย
ไหนที่ไหนพี่บอกที่ไหน
เบลขัดให้น้อย
ผมเออแล้วนะผมเออแล้ว
สวยสวย
มาเติมมาเติมเลเวลเทซ้ายเลย
เติมเพื่อนเออแล้วเติมเพื่อนฟัง
เฮ้ยมามารับหน่อยได้ไหมฮัลโหลครับ
เพื่อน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 โดนสนาม
ไอ้แรงแรงคาสิโนครับแรงคาสิโน
เฮ้ยไปช่วยตรงวงแดงนี่ไปช่วยตรงวงแดงนี่
ยิงตำรวจยิงตำรวจให้หมดเลยยิง
ยิงตำรวจไว้ยิงตำรวจไว้ยิงตำรวจไว้ได้ดึงไว้ตรงนี้ก็ได้
ไปกำลังไปพี่ต๊อดกำลังไป
เฮ้ยคนที่ช่วยเพื่อนก็ไปช่วยนะเว้ยพี่ตีช่วยอยู่นะ
แค่ขาวอ่ะ
พี่ตีโดนอุ้มเมื่อพี่
ไม่โดน
ยิงคนนะกูโดนยิงคนนะ
โยโยโย
ไอ้บ๊อบมึงไปช่วยเพื่อนนะไอ้บ๊อบ
ไปช่วยเพื่อน
ชิโร่อยู่ป่ะชิโร่
ชิโร่ไปนอนมันไปสอบมันแพ้มาเล่นกัน
ไปไปต่อไปต่อ
เฮ้ยเพื่อนซุนเพื่อนซุนเลยตายเพื่อนซุนเพื่อนซุนอยู่
ไม่ได้
อย่านั่งด้วยกันดิมึงใครเนี่ยสองคนเนี่ยไอ้เลื้อน
รถผมผมออกมาจากขอบลุงผมรีบมาเลย
รีบไป
ครับ
อย่าเลื้อนไอ้สัตว์ไป
ไปไปไปมาตินไป
เฮ้ยมึงดูด้วยนะมันเนียนเข้ามาในวงเรานะมันเนียนเข้ามานะมึงดูมันด้วยนะ
มันนะเว้ยมันขับ
เออมันเนียนไอ้ที่มองเห็นเสื้อไม่ค่อยเห็น
มึงมึงมากันด่วนเลยเต๋ยเร็ว
เจ๊โกตอนนี้เฮียอยู่ไหนครับ
โฮมโปรโฮมโปร
โอ้เดี๋ยวไป
ไปไปเอาไอ้
โอเคครับ
เฮ้ยพี่ปักเอ้ยพี่เบลลี่มาหน่อยลกไก่ ปั๊มปั๊มไดโนเสาร์
ใช่ใช่
ไอเมืองบน
วงแดงตลอเริ่มจับแล้วครับ
พยายามสังเกตหน่อยดิมันมันมีเข้ามายิงล้อเพื่อน
อันนี้ใครวะ
วงแดงนะ
โอ้ยยากตึมเลย
ไปช่วยยอดหน่อยยอดโดน
องุ่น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 เคสนึง
องุ่นใครอยู่ใกล้ๆมันไปช่วย
ส่วนมากมันมีเวลาคุกว่ามันเพิ่งแหกออกไป
ไปนะมันมีหน้าผาโคเคนเคสหนึ่งไหม
พี่บักเกอร์เอ้ยพี่แบลลี่มึงมากับกูก่อนดิ
เจอย่าหน้าคุกตึมเลยเจอย่าหน้าคุกอ่ะตึมเลย
มาช่วยพี่บ๊อบหน่อยพี่บ๊อบอยู่ตรงเขากังหันพี่
เมืองบนเมืองบน
กำลังไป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 
ใครอยู่ใกล้
หน้าคุกอยู่หน้าคุกยาตึมเลยยาตึมเลยหน้าคุกมาหน่อย
แตกแตกแตกอีกแตกอีก
บ๊อบอยู่ช่วยพี่บ๊อบอยู่
จานดาวเทียมบ๊อบตอนนี้
เคสเหมือเคสเหมือ
เมืองบนเมืองบน
อะไรนะครับไม่ได้ยิน
ออกจากพื้นที่ด้วยครับเคอร์ฟิวเคอร์ฟิว
ไม่ผมยืนอยู่ในตู้เซฟไงครับมันเขากดกดกดประเทศเขาห้ามทำอะไรไม่ใช่เหรอครับมันเป็น safe zone ไม่ใช่เหรอ
อันนี้มันไม่ถือว่าเป็นเลเวลแล้วครับเป็นเลเวลไปข้างหลังเลยเป็นเลเวลใหม่เลยครับ
ฮะไม่ใช่นะผมอ่านดูในกฎตำรวจแล้วนะที่ผมมายืนเนี่ยเขาบอกว่าสามารถยืนได้นะถ้ายืนอย่างเงี้ยโดยที่ไม่ทำอะไรอ่ะใช่เหรอ
ใครบอกนะครับ
ไม่ผบแรปครับผบแรปบอก
มันมันอยู่ในวงนะครับอันนี้
ไม่ไม่เข้าใจอยู่ในวงแต่ว่ามันมีกฎของประชาชนไม่ใช่หรอที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยก็คือจะจะจะไอ้นี่ได้อ่ะ
ผมว่าไม่ไม่มีนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับโทษทีครับผมออกให้ขอบคุณครับโทษทีครับ
ไหนแล้ว
เพื่อนชนพี่แต่วันนี้
ตำรวจยิงผม
เฮ้ยเพื่อนเพื่อน
ไม่อยู่อ่ะยูกิคุมของแน่ตรงนี้
อยู่แถววงแดงใช่ปะ
น้องเห็นแล้ว
มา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 รวมมารวมมารวมมารวม
ใครวะใครวะอันนี้ใครวะ
ซื้อบอกอ่ะเลเวลไฟอ่ะ
พี่โดนตลอไล่อยู่
ไอพี่ไม่ได้อยู่คุมแล้วนะเว้ยยูกิมึงคุมก่อน
คุมต่อเลยคุมก่อนเลยรอพี่เซิร์ฟกลับมา
เฮ้ยมึงไม่มึงฟัง
แถววงแดง
มึงฟังนะเอ้ยแป๊บนึง เจ เค มึงฟังยูกิหน่อยนะรวมไหนรวมกับตรงเพื่อนเลยนะยูกิบอกเลย
ขอบขอบ
มาหน่อยมาหน่อยเลเวลเนี่ยเลเวลเลเวลใหม่มาหน่อยดิเลเวลใหม่
เลเวลใหม่มาหน่อยเลเวลใหม่มาหน่อย
มึงไม่มาเนี่ยให้ต่อ
ติดคุกเยอะจัดเลยมาติดคุกเยอะจัดเป็นยี่สิบคนเลย
เลเวลใหม่เลยคุกใหญ่ไปเลเวลเลเวลเลเวลใหม่เลยครับ
คุกใหญ่ไปเลเวลใหม่มา
มามาไม่ตอนเนี้ยตอนเนี้ยของคนแหกคุกเพิ่มเลยมันติดเป็นยี่สิบคนเลย
ติดเป็นชั่วโมงเลย
เพื่อนเพื่อนลากเคสมาแล้วนะช่วยเพื่อนหน่อยดิ
ไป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 เลยครับไปเลยครับ
รถไปปั๊มรถไป
กำลังไป
ไอ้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 กูเรียกชื่อดีกว่าไอ้ไอ้เบสมึงเข้ามาช่วยเพื่อนดิไอ้เบสไอ้มาตินมาช่วยเพื่อน
เลเวลเลเวลใหม่เลเวลใหม่เลเวลใหม่
เบนโดนอุ้มพร้อมผมเหลือยี่สิบนาทีนะ
ไหนพี่บ๊อบไหนพี่บ๊อบ
สีดำอ่ะ
สีดำ
ขึ้นไปแล้วยิงผู้หญิงลงมา
ลงมาแล้วพี่พี
ไอ้ว่างพอจะมาช่วยเพื่อนในคุกได้ไหมยี่สิบ
โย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 
มาตินมาตินโคเพื่อนหน้าคุกหน่อยมาติน
แล้วแม่
มีแหลมมีมีแหลมมีแหลม
มาตินหน้าที่เคลียร์เคลียร์เพื่อนเลย
ตกแล้วตกแล้วไม่
ใครใครว่างๆเข้าไปช่วยหน่อยดิ
พี่พี่เกียรลงเล่นได้นะพี่
มามัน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 เยอะเลยก็ได้คนมันเยอะจัดเลย
เราอยู่ในคุก
ใครขับรถเล่นอยู่อ่ะมันก็เข้าไปหน่อยเว้ย
เงียบก่อน
ใครมีรถสี่บ้างไปไป
มันยี่สิบบวกอ่ะยี่สิบบวกอ่ะอยู่ในคุกกัน
พี่มาเดียวไปดู
เฮ้ยไอไอตาตอสตอสเอารถให้มาตินหน่อยได้ป่ะเอารถให้มาตินหน่อยดิรถนัดอ่ะ
เอาไปดิเอาไปดิเอา
เอาเคลื่อนพี่มาหน่อยได้ปะเอาเคลื่อน
อ๋อได้นะเว้ยคนคนนี้
เฮ้ยเฮ้ยคุมนี้คุมนี้ใครอ่ะใครที่อยู่ทะเลทรายอ่ะใครอยู่
มาตินมาตินมาตินไอ้นี่หน่อยเด็
พี่หันผมอยู่น้ำ
เอาไปเอารถไก่ตอสหน่อย
ตำรวจอ่ะพี่
ได้แล้วค่ะ
เล่นเล่นหัวมาป้าเล่นหัวมาป้าหันไปยิงหน่อยหันไปยิงหน่อยมัน
โอเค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 
ไม่น้ำไม่น้ำไม่น้ำ
สิบแปดสิบแปดเขาเคนนี่ใครอ่ะ
เนี่ย
เห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็น
ยิงเนี่ยยิงยิงให้หมดเลยตำรวจอ่ะ
วินวินอยู่ข้างนอกวิน
ยากันแดกยาววิ่ง
รถดูดแม่งแหกได้ไหมวะพี่
พี่อยู่ไหนเนี่ย
เต๋ยเต๋ยมึงด้านขวา
มีอะไรคุกเยอะ
มีละเคสอยู่ป่ะไอ้
เฮ้ยมึงยิงดิหัวดำเนี่ย
ได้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 
เหี้ยตำรวจ
ไม่เดียวได้ก็ได้
เบิ่มเดียวพัง
เอาน้ำมัน
ดำในคานดำในคานดำหลังเลเบลในคานดำหลังเลเบลในคานดำหลังเลเบล
เจอผมขอโทษ
ตีตีมา
ใครอยู่ปั๊มมันเดินเสาบ้าน
ตีมามาโอเคอยู่ในเสากูลังไป
มาเชมาเช
ให้กูไปไหนตี
ฮัลโหลครับอาเทน่าเราเจอเพื่อนสองศพนะครับมันขับโคแค่สามคนเอง
อยู่สามท่อพี่
เนี่ยอยู่อาเทน่าสองศพเนี่ยครับ
อาเทน่าไหน
เอาเลยห่อเลยต่อต้องห่อห่อเพิ่มเคสได้เพื่อนหน่อยเพื่อนอุ้มเอ๋ออยู่เยอะจัด
บ้านฟาเต้มันว่ายน้ำอยู่
อาเทน่าไหนวะ
บ้านบ้านโอโม่เก่าอ่ะลุงบ้านบีบีซีเก่าอ่ะ มุ่งตรงไปคุกลุง
พี่พิวกิ
ไปดักไดโนคนนึงได้นะไปดักไดโนได้
ไอ้มีใครเห็นกรุ๊ปใหญ่มันปะมีใครเห็นกรุ๊ปใหญ่มันปะ
โรงพยาบาลอยู่อยู่โรงพยาบาล
พี่เซิร์ฟ
มันอยู่ไหนนะมันอยู่ไหนนะ
เลเบลหลายคนอยู่พี่ทะเลทรายครับพี่
กรุ๊ปใหญ่มันเหรอ
ไม่ใหญ่พี่ประมาณสี่ห้าคันอะใหญ่ไหม
อยู่เยอะเราอยู่
ไม่ไม่
เราอยู่เลเวลใหม่เยอะ
ไม่
เลเวลใหม่ช่วยช่วยเพื่อนได้ไหมครับเนี่ย
ต้องหาแม่งว่ะต้องชวนแม่งทะเลาะว่ะตอนนี้มันมั่วจัดเลยพวกมันอะ ต้องชวนมันทะเลาะว่ะ
ปั๊มไดโนเสาร์มีเคสหนึ่ง
นี่เลยดิมาตรงไอ้ปั๊มไดโนเสาร์อ่ะ
สีขาวสีขาวน้องสีขาวคันขาวน่าจะรถรถ
เติมปั๊มด้วยเรา
รถนี่
พี่
ปั๊มไดโนปั๊มไดโนปั๊มไดโน
ไปดิเคลื่อนไปดิ
ไม่กี่ใบเลยไม่กี่ใบไม่กี่ใบ
พี่มีใครมาบ้างผม
กลุ่มใหญ่
มามันเพิ่ม
ที่โดนกังหันมึงไปกลุ่มใหญ่เลย
บนนี้แบบมือบนนี้
ลงลงเช็คไงเลยไล่อยู่
คนอื่นไปเลยเดี๋ยวกูแหกคุกให้
กูอยู่มันโง่มันโง่เดี๋ยวลอยเดี๋ยวลอยเดี๋ยวลอย
ไปเมืองบนทุกคนเดี๋ยวมันเรียกว่ามัน
ตัวสามตัวสามตัว
ไป
ไปทางอุโมงค์กำลังจะไปทางอุโมงค์รอรับหน่อยรอรับหน่อย
โอเครอรอรออยู่
ไปเลยเบสไม่ต้องแล้ว
มา นะขับขับไปนี่ขับขับรถตีอยู่โย
เฮ้ยมาที่ปั๊มไดโนได้ดักปะ
ใครที่ช่วยเพื่อนแหกคุกอยู่ไม่ต้องมานะเดี๋ยวกูช่วยเอง
เอ็นไหน
มาคิดได้ดักปะ
ลากเลนเลนปกติผมขับ
ผมไม่เข้าเข้าอุโมงค์ได้ปะ
รถไฟผมขับขึ้นรางรถไฟ
เข้าอุโมงค์ไม่ได้หรอ
เกี่ยวไม่ได้เว้ยมึงเจอมันมึงเกี่ยวแม่งเลยดีกว่าใครเจอแม่งเกี่ยวแม่งเลย
ไอ้เกี่ยวอยู่
เออ
สะพานสะพานกลุ่มใหญ่เป็นสะพาน
สะพานไหน
หมดไปหมดมันไม่ไหวมึงเชื่อกู
สะพานไหน
สะพานไดโนสะพานไดโนกลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่
เอ้าเหี้ยอยู่ข้างหลังไอออนต้องไปเติมตรงนู้นว่ะเฮ้ยไปสะพานไดโดนี่
ไล่กูมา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 
ตำรวจไล่กัน
ไปสะพานไดโดไปสะพานไดโด
กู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 ได้นี่กูล่อไม่ได้คุกกูล่อไม่ได้คุก
ไม่ไม่นะคุกถอยมามาหัวโปมาหัวโป
เยอะมากเพื่อนตกแล้ว
มามามาไม่เราเยอะกว่า
มันลงเล่นอยู่เพื่อนลงเล่นอยู่เพื่อนลงเล่นอยู่
โอเคโอเคโอเคกำลังไป
น้อยมันน้อยอยู่มันน้อยอยู่มันน้อยอยู่เราเยอะกว่าเราเยอะกว่า
มาล่ากูมาล่ากูมันแยกมันแยกมันเล่นได้สะพานไดโน
เราเยอะกว่าเราเยอะกว่ารีบมารีบมา
มันเศษ
ไดโนสะพานไดโน
กำลังไปกำลัง
สี่แยกสะพานไดโนเลยมันหลอนจัดเลย
เศษคนกูเนี่ยเลยจะไปชมไม่สัตว์เยอะยี่อะไรจอ
น้อยน้อยน้อย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เราเยอะกว่า
เราเยอะกว่าเราเยอะกว่า
สวัสดี คนหนึ่งนะพี่
น้อยน้อยน้อย
เอาเอาเอาอยู่เพื่อนด้วยอยู่เพื่อนด้วยเฮ้ย
ออกนะเว้ย
ต่อช่วยอีกคนหน่อย
เล่นเลย
เฮ้ยฆ่าเสร็จแล้วห่อเฮ้ยห่อเสร็จแล้วฆ่าเสร็จแล้วห่อเลยนะตำรวจมันอยู่นะตำรวจมันอยู่นะ
ฆ่าเสร็จห่อเลยฆ่าเสร็จห่อเลยมันมาเติมเรื่อยๆเนี่ยมัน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 มาเติมเรื่อยๆเนี่ยมา
มีคนช่วยไหม
เอสกูเอง
มันหนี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 เกี่ยวตัว
ข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลัง
เพื่อนลงไฟฟ้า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 
ลงไฟ
ลงไฟฟ้าลงไฟฟ้า
หนีมันหนีไม่มันหนี
ลงไฟฟ้ามาตรงลงไฟฟ้า
มาเอามานอนอยู่เลยเยอะ
ลงไฟฟ้าลงไฟ
ลงไฟอีนั่นมันแปลงร่างเป็นเอ็กซาลาเลแล้วมันกินยาเอ็กซาลาเลแล้วอีนั่นอ่ะเอามาหน่อย
มันหนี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 
เฮ้ยไอ้เหี้ย
นี่มึงเกี่ยวมันเกี่ยวมัน
อยู่รอบคุกเลยนะ
มันอยู่รอบคุกเลยไม่ให้พวกเรา
มันมันมันอยู่ข้างคุกเนี่ยพี่มาช่วยหน่อยได้ป่ะ
ไม่ไม่มันมันดักไม่ให้ออกเลยเราอยู่ใน
แค่นั้นก็มีนะ
อะไรเอาตรงนี้ก่อน
ไอ้ลงไฟฟ้ากูโดนยิงเยอะลงไฟฟ้ามาหน่อยมายิงหน่อย
มันตายจุกกระจุกมันตาย
สวยสวยสวยลงไฟฟ้าลงไฟฟ้าปืนมันเยอะ
พวกเราหมดเลย
เดี๋ยวเราบอก
ไฟฟ้าข้างหลังอ่ะ
เมื่อกี้ผมตายพี่เมื่อกี้ผมตายมันมันมีในโรงพยาบาล
เออขอบคุณเลย
เบลลี่อุ้มโคเคนเหรอเบลลี่
เฮ้ยขึ้นรถมึงขึ้นรถเอาปืนหน่อยดิมึงขึ้นรถเอาปืนหน่อยดิปืนมันเยอะจัดเลยตรงกูเนี่ย
อะไรนะ
เป็นสิบกระบอกเลย
ใช่ใช่ไทยคาน
อยู่ไหนเนี่ยอยู่โคเคนกูอุ้มอยู่
อีโวมันนะ
ลงไฟฟ้าลงไฟฟ้าเซิร์ฟลงไฟฟ้าลงไฟฟ้าเยอะ
ลงไฟฟ้าขอปืนหน่อยลงไฟฟ้าขอปืนหน่อย
โอ้ทางเข้ารถดูทางเข้ารถดูทางเข้ารถดู
วงเลยได้มานี่มาเลยดิ
รถมันเยอะจัดเลย
ยิงมาบนรถดิ
มันเยอะจัดเลย
ยิงมาบนรถดิ
ขอบวงเลยได้
ยิงมาบนรถหน่อยยิงมาบนรถหน่อยเพื่อนไทยโม
จะหลุดลงมาคนนึง
ไปเยอะ
แต่เราลองไม่เป็นไร
โอ้ย